ชีวิตจริงไอ้คนดีนี่โดนทิ้งเป็นว่าเล่นส่วนไอ้พวกเจ้าชู้หาเมียใหม่ได้เรื่อยๆอ่ะโอเคขอบคุณเป็นนี้มากๆคนดี และแสดงชัดเจนว่ารอ มันคือตัวเลือกเป็นของตายที่ผู้หญิง ทิ้งไปก่อน มันไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวพอกูกลับมาหยอดมันจะกลับมาหากู กูไปหาคนที่รอไม่ได้ คือพวกเจ้าชู้ แล้วมันหาเมียใหม่ได้เรื่อยๆต้องไปเอากับมันก่อนไปล็อกกับมันก่อน ไปเอาเอาอะไรความกล้าวใจกับมันก่อนเพราะถ้าไม่เอาเลยมันไป เสียดายมันมี about of lose มันมี deadline ไอ้นี่รอได้รอก่อน ถึงได้บอกไงอย่ารอผู้หญิงนะถ้าเรารอผู้หญิงได้ เราจะต้องรอต่อไป แต่ถ้าเรา รอผู้หญิงไม่ได้ ผู้หญิงก็จะไม่ปล่อยให้เรารอเธอจะเข้ามาเทคเราก่อนเราเลือกได้นะเราอยู่สองฝั่ง นะก็ ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแหละ คืออย่างนี้ ระหว่างการพูดกับความเป็นจริงอ่ะมันคนละแบบกัน ความจริงคือผู้หญิงเลือกผู้ชายเจ้าชู้ก่อนผู้ชายที่ ทรง bad ก่อนไม่จำเป็นต้องเลเวลสูงนะแค่ทรง bad ผู้หญิงแม่งก็เลือกแล้ว แต่สิ่งที่ผู้หญิงพูดคือต้องการบอกว่าต้องการผู้ชายที่ดีนะมารับใช้กูสิมารับใช้ฉันสิรอฉันสิรอฉันสิอย่าให้ฉันขาดตัวเลือกนะ ฉันขอไปเลือกระดับ bad bad ก่อนขอความกร้าวใจก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ได้ฉันค่อยกลับมาเลือกเธอนะ อยู่เป็นทางเลือกให้ฉันนะฉันต้องการคนดี คือลองนึกภาพดิถ้าผู้หญิงไปบอกว่ากูต้องการสาย bad ผู้ชายพวกนี้ก็จะแบบอ่ะกูไม่เอาแล้วกูไป ซึ่งไอ้พวกซิมหรือไอ้พวกเอาหวังเนี่ยจริงๆแล้วต้องพูดตรงๆว่ามันเลือกเองที่จะเป็นอย่างนั้นนะ เลือกเองที่จะตามเลือกเองที่จะ รอนะ เพราะเมื่อผู้หญิงคนนี้พูดจาไม่ดีไม่อ่อยไม่อะไรแล้วกูก็ไม่รอคนนี้กูก็แค่ไปเป็นอาหวังของผู้หญิงคนอื่นถัดไปมึงไปอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่ดี <laughs> ถึงได้บอกไงไม่ต้องรู้สึกผิด กับการที่เราจะเอาผู้หญิงแล้วก็ทิ้งให้พวกอาหวังดูแล และเช่นกันไอ้พวกแบดแบดอะถ้าใครเป็นอาหวังแล้วมาติดตามช่องครูตีนะ เปลี่ยนยังไงกูก็ชวนให้เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ชวนไม่ได้ผลไม่เป็นไรเดี๋ยวโลกสั่งสอนไม่ไงว่า อ่ะ เดี๋ยวแบดเอาเสร็จปุ๊บรับจบของเหลือเอารู้สึกดีปะล่ะรู้สึกดีก็จัดไปแล้วไม่รู้สึกดีอยากจะเป็นผู้ชนะอยากเอาก่อนแล้วเป็นคนคัดเลือกผู้หญิงก่อนแล้วพอไม่เอากูค่อยทัดทิ้งเนี่ยอยากอยู่ฝั่งเนี้ย ก็ติดตามแล้วก็เสพช่องครูตีสักห้าสิบคลิปร้อยคลิปเดี๋ยว mindset เราจะเปลี่ยนเอง ถ้าไม่เปลี่ยน ถือว่าธรรมชาติคัดสรรให้เราเป็นแบบนั้นก็ต้องรอรับจบ ของคนที่มาฝั่ง bad get นะ ถ้าครูตีรวยจะยังทำอะไรแบบนี้อยู่ไหมโอ้โหคำตอบคือทำอันเนี้ยจริงๆตอนนี้ตอนนี้ครูตีเกษียณแล้วเว้ยทรัพยากรทรัพย์สินธุรกิจที่มีมันผลิตเงินได้มากกว่าที่ครูตีจะกินจะใช้ในแต่ละเดือนไปหลายเท่าแล้วอะนะก็ เกษียณแล้วถึงได้ทำอะไรอย่างนี้เพราะเมื่อก่อนเกษียณปุ๊บก็แบบเข้าใจไงว่าแบบเออทำก็ให้เช่าเลยเช่าบ้านเช่าหรือธุรกิจอื่นๆเนี่ยครูตีชอบธุรกิจให้เช่าเพราะว่า อ่ามันมี อะไรนะความได้เปรียบของมันแล้วครูติเก่งในด้านนี้ครับแล้วก็พวกของมือสองรถมือสองไปประมูลมาขายอะไรประมาณนี้นะ จริงๆไอ้ช่องนี้ก็คือธุรกิจขายคอร์สขายข้อมูลนะ <coughs> เมื่อก่อนพอเกษียณเสร็จรู้สึกว่าแบบโหกูนี่แม่งเหนือกว่าคนอื่นกูนี่ว่างกูไม่ทำอะไรไปเปิดไปช่วยเปิดห้างเซ็นทรัลประจำ <laughs> แล้วก็ใช้ชีวิตแบบประมาณว่าไปอยู่ตรงนู้นทีตรงนี้ที นานๆไปก็เริ่มเบื่อ สุดท้ายก็ไม่รู้ทำอะไรก็เริ่มแบบอ่ะมาจับทางสอนทำเป็นอินฟูทำเป็นอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็เริ่มถ่ายทอดข้อมูล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ครูติจะบอกคือ ถ้าไม่มีเป้าหมายชีวิตอ่ะมันจะรู้สึกว่าไร้ค่าแต่สิ่งที่ครูติมีคือโอเคฉันก็ผ่านโลกมาระดับหนึ่ง อ่าแล้วก็มีความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ใช่ไหม อ่าคนที่ติดตามฉันอ่าหรือสักอย่างคือออกมาสอนอะไรบางอย่างอ่า สอนธุรกิจสอนความรักจริงๆทุกวันนี้แค่พูดสอนความรักอย่างเดียวแม่งก็หมดเวลาแล้วสี่ห้าพันคลิปวันวันหนึ่งแม่งทำที ห้าคลิปเก้าคลิปเคยโหดสุดวันหนึ่งห้าสิบคลิปอ่ะ <laughs> พูดแค่เรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวนะเว้ย ครูติก็อยากจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง อีกหน่อยนะถ้าขึ้นหลักระดับหลักสักร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยหรือเฉียดก็จะเริ่มเออเดี๋ยวกันนะจำได้ เกินล้านเหรียญนะสามสิบ สามสิบห้าล้านเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะเริ่มสอนธุรกิจมากขึ้น <coughs> บ่อยขึ้นปัจจุบันยังพูดความรักอยู่ เพราะด้านนี้มันมาเป็นโนหนึ่งของไทยอ่ะครูติอยู่เอ่อเรียกไงเบอร์หนึ่งของไทยแล้วในเมื่อ จำคำสอนได้ใช่ไหมว่า เมื่อเราสร้างเวทีของเราจนเข้มแข็งเป็นโนหนึ่งไปแล้วเราจะไปแข่งด้านอื่นถ้าครูติสอนธุรกิจครูติต้องแข่งกับใครบ้างนึกนึกในหัวนะต้องแข่งกับคนชื่อนั้นคนนี้ดังแต่พอเป็นเรื่องนี้ คนอื่นสู้ครูติไม่ได้ครูติคือเบอร์หนึ่งของไทยเนี่ยหรอปะก็เล่นด้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยพอผลลัพธ์ชัดขึ้น มีสักล้านเหรียญขึ้นไปก็เป็นเงินไทยก็สามสิบกว่าล้านใช่ไหม ก็ค่อยมาสอนธุรกิจสอนความรวยอะไรเพิ่มเติมเพราะ ถ้าครูติยังไม่ได้รวยแบบก่อนหน้านี้ก็มีไม่ได้เยอะใช่ไหมแล้วมานั่งสอนความรวยมันก็จะมีข้อกังขาเยอะแต่ถ้าแบบโอ้กูมีชัดเจนแล้วแบบกูมีประมาณนั้นอะใครจะมาเถียงกูได้นึกออกปะ <laughs> ไอคนที่รวยกว่าเละกว่าเขาก็ไม่ยุ่งกับเราเขาก็สอนเขาก็ทำอะไรของเขาไปนะก็ และอย่างหนึ่งที่ครูติจะบอกคือ <coughs> อันนี้แกะให้เห็นนะ ความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาชีวิตปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน คนรวย ก็มีปัญหานี้ได้อย่างลูกศิษย์ครูตีระดับหลักร้อยล้านมี ลองนึกภาพถ้าครูตีสอน นี่เกี่ยวกับเรื่องการตลาดและการทำธุรกิจนะสอนการทำธุรกิจคนที่เขาเป็นร้อยล้านเขาจะฟังครูตีไหมคงไม่ แต่ถ้าสอนเรื่องความรักสัญชาตญาณเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับผู้ชายเกี่ยวกับความรักเนี่ย มีปัญหาความรักแก้อย่างนี้จัดการแบบนี้ เขามีปัญหาเขาแก้ไม่ได้ครูตีสอนเขาได้ แต่ถ้าครูตีไปสอนเรื่องเงินนะเขาคงไม่ฟังครูตี เก็ตสิ่งที่พูดใช่ไหม และนี่เป็นไกด์เป็นแนวทางที่ครูตีก็ใช้สอนลูกศิษย์เช่นกันว่าเฮ้ย เวลาออกมาสอนเวลาทำธุรกิจอะ ครูป สี่ แค่เก่งกว่าเด็กป สี่ ไม่ได้สอนพวกปริญญาไม่ได้สอนพวกด็อกเตอร์ ผู้เชี่ยนั้นก็ไม่ฟังเราอยู่แล้ว แค่นี้พอเราขับรถเป็นเราสอนน้องเราขับรถได้แล้ว จบ เข้าใจนะก็อย่างที่บอกอะกลับมาที่คำถามแล้วกัน ถ้าใครที่ยังไม่รู้ตัวตนนะให้คิดอย่างนี้ ถ้ากูมีร้อยล้าน ชีวิตเนี้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงว่าร้อยล้านหรือพันล้านหายเหี่ยวนู่น ถ้าชีวิตเนี้ยกูไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย <coughs> พรุ่งนี้จะกินอะไร เดือนหน้ากูจะจ่ายค่าเช่ายังไง กูแค่นึกได้ว่าถ้ากูจองตั๋วเครื่องบินกูไปได้ทันที ถ้ากูทำแบบนี้กูไปทันที วันนี้กูอยู่ประเทศไหน วันนี้กูทำอาชีพอะไรกูยังทำแบบที่กูทำอยู่เปล่าถ้าไม่ใช่แปลว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะแต่ถ้ายังใช่ซึ่งครูติก็จะให้คำตอบว่าใช่ครูติก็ยังคงทำแบบเนี้ย จนหลักร้อยล้านถ้ากูไปถึงพันล้านได้กูก็ยังคงทำแบบเนี้ย ทำได้ล้านแรกอ่ะตอนนี้ครูครูติทำได้ล้านแรกครูติก็ออกมาสอนในช่องไหลทำล้านแรกสร้างยังไง หนึ่งถึงสิบล้านทำยังไงเดี๋ยวพอกูถึงร้อยล้านกูก็สอนเลยว่าเอาจากศูนย์จนถึงร้อยล้านกูทำยังไงใช้เวลากี่ปีกูก็สอนคนอื่นทำตามกูอีกอ่ะ สิ่งที่ครูติจะรวยขึ้นก็เพราะอย่างเงี้ย รวยขึ้น แล้วเป็นแรงบันดาลใจคนอื่นว่าไอ้เฮียนี้แม่งเป็นตัวอย่างได้ แล้วพอเป็นตัวอย่างปุ๊บเวลาครูติพูดอะไรพอเป็นตัวอย่างปุ๊บคนจะเชื่อแล้วทำตามชีวิตเขาก็ดีขึ้นเรารวยขึ้นคนอื่นทำตามมันดีขึ้นแล้วก็มาเผยแพร่ข้อมูลต่อไปนะก็ มันจะได้ไม่ต้องไปเริ่มใหม่จากศูนย์ไม่ใช่แบบไม่ต้องไปงมเองอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เอาคนรุ่นก่อนมาสอนคนรุ่นใหม่ คนที่อายุมากหรือน้อยไม่รู้ครูติไม่ต้องสนใจสมมตินะว่าครูติเนี่ยไปสอนเด็กรุ่นน้องกว่าสักสิบปีเนี่ย สิบปีเขาไม่ต้องฟันฝ่าหรือไปงมเองอ่ะเขามี guideline แล้วเขาจะเติบโตยังไงทำยังไงเก็บเงินยังไงขยายตัวเองยังไง นะมี mindset มีวิธีคิดยังไงถ้าเขาอยากจะขึ้นมาตามเส้นทางที่ฉันมา ก็เท่านั้นเลยฉันก็ให้สูตรไปเลยนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ท้ายคลิปนะถ้ายังรวยยังทำอยู่ไหมต่อให้ร้อยล้านกูก็ทำแบบเดิมแต่แค่จะเปลี่ยนเป็นแค่ว่า สอนธุรกิจมากขึ้นสอนรวยมากขึ้น แต่ความรักเนี่ยบอกเลยมันสุดโอ้โหโคตรมันเอาดูในช่องเนี่ยมันไหมมันยิบหายเพราะว่าคนหลักร้อยล้านก็มีปัญหาความรักเหมือนกันนะเอาลุย